สุขภาพเสียงไม่เต็มร้อย
ทักทายทักทายทักทาย ห่างเสียงไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยหนูไม่ไหวละแป๊บนึง
เพลงต่อไปให้ปุ๊กปิ๊ก ทักทาย พบกันครั้งแรกแสนสุขใจ เธอกลายเป็นความหมายของรอยยิ้มฉัน ทุกวัน ผ่านไป สิ่งใดไม่พันตามกาลเวลา สุดท้ายยังไงบางสิ่งคงต้องหายไป หากขอ พอได้เพียงข้อเดียว จะขอให้เธอ จะขอให้เธอไม่จากไปไหน ได้ไหม ได้ไหม
ซองแข็ง นี่ เจดี้
ซองแคมป์
the producer
productive เฮี้ย
นี่แมทธิว เจจากเผ่าพล แล้วก็ วินเซนต์นันวิน
ในชีวิตถ้าเลือกได้ก็คงขอเลือกที่จะไม่มีวันที่จะ
อยู่ด้วยกันตลอดไปไม่ได้หรอไม่ต้อง แยกจากกันตลอดไป
หลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน
อยากให้ความสุขก็อยู่อย่างนี้ไปนานๆไปเรื่อยๆแต่ว่า
กับคนกับคนรักก็คงคนกับสัตว์เลี้ยง
ไม่ได้จริงๆหรอ เป็นไปไม่ได้
คนกับสิ่งของ
เรา หลีกหนีความจริงไม่ได้แต่ว่า
กับบ้าน กับทุกสิ่งทุกอย่าง ยังไง
ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นก็
วันหนึ่งเราคงต้องแยกจากกันด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งแต่ว่า
ดีใจมากๆที่มันเคยเกิดแล้วก็
ทุกอย่างมันจะยังอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปนั่นแหละ
ถ้าวันหนึ่งต้องจากกันไปก็ขอให้ไม่ลืมกันนะ
ขออะไร
พรได้เพียงข้อเดียว จะขอนอนตอนนี้ได้ไหม
ว่าอ๋อ
ตอนนี้ตี 3แล้วนะคะเพื่อน ข้ามไปวันอัดเลย กลับมาอีกแล้วกับวันก่อนอัดร้องนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือจะมานั่งเคลียร์การร้องลายร้องเคลียร์ตัวเองต่างๆนะคะ แต่รอบเนี้ยสุขภาพเสียงไม่เต็มร้อย เราป่วยเว้ยแล้วเสียงเราก็ขึ้นจมูก มาอาทิตย์กว่าแล้ว แต่คือเวลาเจอคนอาจจะถามตลอดว่าฟังออกป่าว่าเสียงเป็นอะไรอะไรเงี้ย มีแค่1คนใน10คนที่ฟังออก ส่วนตัวเราอะมันแบบเหมือนมันรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิมนิดนึงนิดนึงเราก็รู้สึกได้เนอะออกปะตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะเลื่อนวันอัดร้องไปไหมมันเลื่อนได้อยู่นะ ก็ลอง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 รู้สึกว่า มันได้ เราแค่ต้องมั่นใจแล้วก็สู้ๆอ่ะ มันได้เว้ย อีกใจหนึ่งลึกๆมันก็ไม่อยากเลื่อนด้วย เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันแบบเป็นไปตาม plan ที่วางไว้อะไรเงี้ย แล้วก็อยากปล่อยเพลงด้วย เพราะว่าเพลงนี้แบบ มันชอบอะอยากทำให้เสร็จอะไรเงี้ย มันใกล้แล้วแบบ เราผ่านการทำ demo กับ The Gang มาพี่เจไดพี่ทิวจังพี่วินเซนต์ทำกันมาแบบ เฮ้ยมันใกล้แล้ว มันเหลือแค่อัดร้องอัดกีตาร์ mix แบบ ไปเว้ย ก็เลย โอเค วันนี้ก็จะตั้งใจซ้อม ให้ดีที่สุด แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ให้มันเหมือนที่แบบ คิดเอาไว้นะคะ เพลงไม่จากไปจากใจนะคะทุกคน เดี๋ยวจะแบบว่าลองอัดไปเรื่อยๆด้วย ซ้อมอัดร้องไปเลย
ทักทาย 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 ห่างเสียงไม่ใช่อ่ะ สุดท้ายยังไงบางสิ่งคงต้องหายไป
เอายาวนิดนึง
สุดท้ายยังไงบางสิ่งคงต้องหายไป
อันที่จริงตรงนี้มันแบบ เหมือนบอกแฟกต์มากกว่าฉันว่า ไม่ต้องใส่อารมณ์มากก็ได้ เอาเป็น feel พูดดีกว่า
เราคงหยุดมัน
แต่เป็น feel พูดแบบ น่าเสียดาย
เราคงหยุดมันไม่ได้จริงๆ
เติมพลังด้วยกาแฟแกฟ้า ลุยครับ
ทักทาย พบกันครั้งแรกแสนสุขใจ
ขอมาอันนี้ด้วยได้ไหมเพราะว่าใจอะชอบอันนี้
เธอคงต้องจากฉันไปจริงๆ มีเพียงความรักที่คอยบอกหัวใจ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยผูกพันมาแค่ไหน แม้ว่าเธอจะจากไป แต่ฉันยังจำได้ดีวันที่เรามีกัน มันเป็นช่วงเวลาที่แสนสุขผ่านไปนานเท่าไรไม่มีวันลืม เห็นไหมวะ หากขอ พรได้เพียงข้อเดียว หากขอ โอ้ยหนูไม่ไหวละแป๊บนึง หากขอ พรได้เพียงข้อเดียว จะขอให้เธอไม่จากไปไหน มีเพียงความรักที่คอยบอกหัวใจ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยผูกพันมาแค่ไหน แม้ว่าเธอจะจากไป แต่ฉันยังจำได้ดีวันที่เรามีกัน มันเป็นช่วงเวลาที่แสนสุขผ่านไปนานเท่าไรไม่มีวันลืม หากขอ พรได้เพียงข้อเดียว จะขอให้เธอไม่จากไปไหน ได้ไหม โอ้ได้ไหม ได้ไหม โอ้ ได้ไหม
เย้ done.
แม้ว่าเธอจะจากไป แต่ฉันยังจำได้ดีวันที่เรามีกัน มันเป็นช่วงเวลาที่แสนสุขผ่านไปนานเท่าไรไม่มีวันลืม จะขอให้เธอไม่จากไป ได้ ได้ไหม โอ้ได้ไหม
โอเคครับ โอเคพอฟังเบาลงรู้สึกไงบ้าง
ระวังขาไมค์
ครับ
ไป ใช่เก่งมากเก่งมากพี่อะไรชมมึงอยู่ เย้ อ่ะเชิญกลับไปอยู่ในห้องได้
เดินใหม่เลยปะ
อืม 5A 5A Marker C
นั่งลง จ๊ะเอ๋ เจ๋
อะไร
เพลงปล่อยใน Spotify แล้
ตอนเนี้ยเหรอ
ว กดแล้วกดเข้า Spotify แล้ว search cheriie
เที่ยงคืนอ๋อตีหนึ่งแล้วนี่หว่า
ใช่อันนี้เป็นวันใหม่แล้ว
ใช่
ไหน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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ว้ายปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก
เอ๊ะเห็นแล้วใช่ไหม
ปิ๊กน่ารักอ่ะ
ไหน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 
ปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก
รูปปกแสนสวยดอกไม้สีเหลืองเนี่ย
ดอกไม้ต้องพูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเจอคนจะมองไม่เหมือ้นเดิม
เย ดีใจ
น่ารักมากอะปุ๊กปิ๊กน่ารักมา
เดี๋ยวเรามานั่งฟังกันเถอะพี่สาว
ก
มีเพียงความรักที่คอยบอกหัวใจ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยผูกพันมาแค่ไหน ในวันที่เราต้องจากกัน ฉันจะจำภาพเธอไว้ และเฝ้ามองมันต่อไป เมื่อที่เคยได้มองเธอจากข้างกาย